ไอ้เรื่องความเดือดร้อนมันถึงไม่ได้กระจายออกไปสู่โลก
ครับ
คนทั้งโลกได้รับรู้เพราะว่า เสียงของคนผู้คนในแถบนี้มันยังไม่ดังพอแล้วมันมีปัญหาหลายอย่าง
ข้อแรกเลยที่คุกคามที่สุดคืออะไร
ผมว่าเรื่องแรกนี่น่าจะเป็นเรื่องเขื่อน
อืม
หลังจากเขื่อนแห่งแรกสร้างเสร็จเนี่ย
ครับ
แม่น้ำเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วคนท้ายน้ำนี่ ตอนนั้นนี่อาจจะยังสังเกต <coughs> ยังจะสังเกตไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าเรียนรู้มาเป็นระยะเอ๊ะเริ่มแปลกใจว่าทำไมแม่น้ำโขงถึงขึ้นลงผิดปกติหลังปี
อืมครับ
39 เพราะว่า
อ๋อ
ช่วงหน้าแล้งก็ขึ้น
ครับ
นะครับจริงๆแล้วแม่น้ำโขงก็ไหลแม่น้ำทุกสายไหลไปตามธรรมชาตินะถึงหน้าแล้งก็ค่อยไหลค่อยๆลง
อืม ครับ
พอฤดูน้ำ ฤดูฝนเริ่มต้นเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยแม่น้ำโขงนี่ขึ้นลงแบบ
ครับ
ไม่เป็นเวลาไม่เป็นไปตามธรรมชาติ
มันพิสูจน์ได้ยังไงว่าเป็นเขื่อนจีนที่สร้างปัญหานี้
คือในเรื่องน้ำขึ้นลงไม่ปกติ
จีนนี่เขาบอกไม่ใช่นะ
น้ำขึ้นลงไม่ปกตินี่จีนรับอยู่แล้ว
อ่า
จีนรับอยู่แล้วว่าใช่เพราะว่าเขาก็ต้องปล่อยน้ำให้เรือเขาเดินในหน้าแล้ง
นั่นคือการปล่อยน้ำเพื่อให้เรือเดิน
มันชัดเจนไม่ชัดเจน แต่อันที่สองที่บอกว่าจีนบอกว่าที่น้ำท่วมบ้านเราปี51ใช่ไหมบอกว่าไม่ใช่เขื่อนของจีนแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ใช่หรือใช่นะเขาก็เงียบอยู่
ครับ เออ ครับ
แต่เราก็ถามไปตลอดว่าเราก็เชื่อว่าเขื่อนของคุณทำที่เราเชื่อเพราะอะไรเขาเชื่อเพราะว่า
อืม
โดย สื่อสารอะไรต่างๆที่ออกมาในช่วงนั้นเนี่ยบอกว่าฝนก็ตกข้างบนเยอะ
ครับ
ในประเทศจีนมีคนตายถึง40คนในแถบนั้น ต้องมีการอพยพผู้คนมากมาย
อืม ครับ
ซึ่งมันฝนตกข้างบนเขื่อนด้วยนะแล้วก็ใต้เขื่อนบ้านเราก็ตก
ครับ ครับ
ทีนี้มันทั้งข้างบนข้างล่างมันตกเนี่ย
อืม
ข้างบนในน้ำมันจะท่วมมันแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องปล่อย
อืม
แล้วทีนี้บ้านเรามันก็มีน้ำอยู่แล้ว
ครับ
มันก็มาเพิ่มบ้านเราอีก
ครับอืม
แล้วก็สำคัญที่สุดที่เราชี้บอกว่าใช่ก็คือน้ำโขงไม่เคยขึ้นอย่างนี้ถ้าท่วมก็ไม่ท่วมอย่างนี้ค่อยๆขึ้น
ไม่เคยปรากฏมาก่อนครั้งแรกเลยในประวัติศาสตร์
ที่ นี่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์คือบอกคืนเดียวเกือบ2 เมตรเลย
อืม
ชาวบ้านหนีไม่ทันมันมีปัญหาหมด
คืนเดียว2 เมตรนี่มัน
มันไม่ใช่
ร้ายแรงมากนะ
ปีนี้เนี่ยชัดเจนที่สุดสองครั้งนะครับ
ครับ
ตอนเดือนสิงหาเนี่ยครั้งหนึ่งแต่ว่าเดือนสิงหาถือว่าอยู่ในฤดูฝนนะ
อืม
เคยมีน้ำท่วมใหญ่ที่เชียงของในปี 2509แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่ามันมาจากทุกสายเลยทั้งสาขาทั้งแม่น้ำโขงแต่ว่าปีนี้ชัดเจนคือ
ครับ ครับ ครับ
แม่น้ำที่มันสูงยกระดับขึ้นเนี่ยมาจากแม่น้ำโขงประมาณ 2-3 เมตรแล้วไหลทะลักเข้าแม่น้ำสาขาอันนี้ชัดเจนเดือนสิงหานะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็อีก ถัดมาอีก สิงหาพฤศจิกาอีกรอบหนึ่งประมาณต้นเดือนพฤศจิการะหว่างวันที่10ถึง12นะครับอันนี้เนี่ยชัดเจนมากคือน้ำเริ่มลงแล้วชาวบ้านเริ่มมาปลูกผักริมตลิ่ง
อืม อื ม
ปรากฏว่า 2-3 วันน้ำขึ้นมาพืชผักก็เสียหายหมดอันนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะอันนี้คือความชัดเจนทั้งสองฤดู
ครับ อืม แล้วคุณไผ่เราสื่อกับจีนยังไงเราไปประท้วงเขายังไงเราไปบอกให้เขารู้ได้ไงว่าเรากำลังเจอปัญหาที่คุณสร้างนะ
ที่ผ่านมาเราก็ใช้วิธีการ นับตั้งแต่เมื่อมีการระเบิดแก่งหรือว่ามีการ สร้างเขื่อนแรกๆนะคะตั้งแต่ปี 3940 เป็นต้นมาแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยชาวบ้านทางเชียงของกลุ่มรักเชียงของเนี่ยก็ได้ไปยื่นหนังสือที่สถานทูตจีน
ครับ
เรื่องขอให้ระงับการระเบิดแก่งแล้วก็ทบทวนการสร้างเขื่อนแต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นมาเมื่อ
อืม
มีการ ยื่นหนังสือไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าก็ไม่มีเสียงตอบรับ
อืม
ก็คือเขาไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นเขาก็รับเราแฟกซ์ไปเขาก็รับเฉยๆหรือว่าเอาไปยื่นเขาก็เซ็นรับเฉยๆ